เอาละค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักภายในท้องเรื่องจะเป็นมายังไงนั้น นักชมนักเชียร์เป็นแรงกำลังใจกล้วยหอมบรรจงศิลป์มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า ฉากนี้จะนำพาท่านผู้ชมมาพบและสัมผัสดาวตลกร้อยล้านพันล้านแถมหัวล้านปอปูดบรรจงศิลป์ติดตามตามติดมาด้วยดาวตลกทายาทธุรกิจกิ้วใหญ่พบกับน้องกระ บรรจงศิลป์ ติดตามตามติดมาด้วยน้องโชะเชะดาวตลกรูปหล่อประจำทีมงานขอเสียงตบมือต้อนรับ สามดาวตลกสามตัวลอยสามตัวลอยสามตัวลอย
<laughs> วันนี้มีลูกมาด้วยพ่อมึง
<laughs> วันนี้มีลูกติด
ลูกติด
แต่ไม่ใช่ลูกกู
ลูกใคร
ลูกไอ้กลีนไอ้ตัวเก่า ฮะเอ้ยไปเขียนคิ้วอย่างกะซีแยกปักธงชัยฮะ
เออใช่
คิ้วมึงเนอปันถนนลาดยาง
<laughs> ไม่ใช่สี่แยกปักธงชัยหรอก
แยกนายมี
ถ้าเป็นสี่แยกปักธงชัยยังก่อสร้างไม่เสร็จ
แล้ว
มันต้องมีครุขระนิดหน่อย
<laughs> กูว่าไม่นิดเท่าไรดอก
ทำไม
กว่ากูจะมาจากโชคชัยถึงแยกปากมันขึ้นสะพานไม่รู้กี่อัน
<laughs>
บ้านกูไม่มีสะพานอย่างนี้เนาะ
เออ
มาโคราชเมืองเขาใหญ่ขึ้นสะพานจนเวียนหัว
นี่
วันก่อนเล่นอยู่สีคิ้วนู่นกูไปโผล่อยู่สระบุรีนู่นลำตะโคง แม่งสะพานอะไรไม่รู้จักกะจีวนซ้ายวนขวา
เออ
แม่งกูวนผิดเลนเดียวเองแม่งไปโผล่อยู่สระบุรี
มึงไปโผล่สระบุรี
อะ
วันนั้นกูวนเหมือนกัน
ทำไม
นูกลับไปกลับมาไปโผล่อยู่บุรีรัมย์ที่เดิมกู มึงคิดดูว่ากูก็ต้องขับรถกลับมาคืน
แล้วไอ้กูก็เข้าเลนผิดแล้วก็ไม่ว่าอะไรดอก
ทำไม
GPS น่ะพากูหลง
อิสรีนะ
อิสริอีฮานั่นแหละ
<laughs> ทำไม กูไม่อยากพูดเลยเรื่องอิสรี
ก็ไม่ไปได้ไงกูเล่นอยู่สีคิ้วไอ้เลยไปชัยภูมิตรงนั้นนิดเดียวอ่ะ แม่งพากูนู่นไปเทศกาลงานปลาเผาลำตะโคง กูได้ไปกินปลากับเขาอยู่นั่นแหละค่อยไปงานลิเก
สมพอแต่ทักแชทมาหากูว่าอร่อยมากอร่อยมากกับข้าวเจ้าภาพอร่อยมาก
กูว่าจะลางานเที่ยวอยู่แถวคลองไผ่สักวันสองวันอยู่นั่นน่ะ <laughs> สวัสดีผู้ชมชาวปักธงชัย
นะครับ
และชาวหนองบุญนาคที่โดนของเขมรตามมาถึงนี่
ทำไมน้องบุญนางมาหลายเธอเว้ย
ตอนแรกไม่คิดว่าน้องบุญมากจะมาปัก
ทำไม
คิดว่าจะไปรอดูไอ้
เฉลิมพระเกียรติ
สมานมิตร
น้อง
ไปดูทางท้าวเวสสุวรรณอาจารย์ป๋องทางนู้น
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามไปอีก
ครับ
ถ้าไม่ตามโดนเดี๋ยวใส่ของเพิ่ม
นะ ถ้าใส่ของที่นี่ไม่ได้เดี๋ยวจะตามไปใส่ของที่หนองบุญนาคเลยทีเดียว
น้องบุญนาคไม่ต้องห่วง
ทำไม
วันนี้มาปล่อยใส่ปักธงชัยก่อน ปล่อยวันนี้ไม่ค่อยติดกูปล่อยถึงวันที่1วันที่9 11 12อยู่แถวเนี้ยหมดเลย
แถวนี้ไม่ค่อยติดไม่เท่าไหร่
ทำไม
ตอนนี้แม่ครัวเริ่มติดแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวก็บอกกูไปเอาเนื้อถอดเดี๋ยวก็บอกกูไปเอาข้าว คนอื่นมีใช้เยอะแยะ
พวกมึงนินทากูทำไม
สู้
ฮะ
ใครมาพูดอะไรกับกู
ไม่รู้เหล่ามีคนแย่สงสัยอิสริมาประท้วงกูเมื่อกี้น่ะ
พวกมึงนินทากูทำไม
อะไรนะ
พูดใหม่สิ
อ๋อ พูดใหม่สิ
อย่าหาเรื่องกูนะกูทุบไอโฟนทิ้ง
พวกมึงนินทากูทำไม
กูว่าแล้วอิสริตามมาหลอกหลอนกู
โหลโหล พวกมึงนินทากูทำไม
กูไม่ได้นินทากูด่ามึงอยู่ฮะ กูเลิกใช้แล้ว iPhone
ทำไม
เปลี่ยนไปใช้ Oppo
ออปโป
พอเปลี่ยนไปใช้ Oppo แม่งมีแอปหาอะไรมาหลอกเอาเงินกูไปหมด
เอ๊สงสัยแอปไอ้นั้นมั้ง
แอปอะไร
แอป
เอ๊ะกูไม่เคยเล่นหรอก
นี่
เปิดเจอแต่พวกมึงกับไอ้กล้วย
ไม่เย้ มึงกับ ไม่ได้เจอแค่กูคนเดียว
ทำไม
มึงก็เจอแต่มึงไม่ได้ใส่รูปมึงมึงใส่รูปการ์ตูน
เนี่ยกูไม่เคยมีอะไรพวกนั้นเดี๋ยวประกาศก่อนนะฮะประชาสัมพันธ์ถึงยอดไม้สวรรค์หรือวัดที่ลิเกได้ลงรับสายทานศรัทธานะครับจากท่านผู้ชมนะครับผม
อ๋อ เอา วันนี้เอากี่ภาษา
วันนี้เอา
เอาภาษาอังกฤษด้วยไหม
ภาษาอังกฤษด้วยเราลิเกอาเซียน
ลิเกอาเซียน
แล้วก็ภาษาไทย
แล้วก็ภาษา
เขมร
เขมรด้วย
ยอดทั้งหมดที่ได้
เลขที่ออก
ภาษาอังกฤษก่อน
แล้วก็มาให้กูประกาศภาษาอังกฤษทำกับกูเรียนจบ เลขทั้งหมด 6 9 นี่กูมีปัญหาตัวเดียวนี่แหละ ทาโร่ อะไร
ทาโร่มันขนม
อ๋อทาโร่ขนม
Zero
กูไม่รู้จักทาโร่เป็นขนมกูรู้จักแต่ขนมปัง
เอาไหม
อ๋อ 6 9 0 6
ต่อไปภาษาเขมร
ประมวย
ตัวต่อไป
ประมน 0 6 ดม
เดี๋ยวก่อนจะไปไทยรับรางวัลก่อน
<laughs> ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจครับ
รับรางวัลก่อนเฮ้ยไอคิวใหญ่มานี่สิ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับผมอ่ะ ไหว้สวยๆลูก
อะไรเข้าก้นกูวะ
มา มึงอย่าเดินเหมือนจะหาเรื่องกูสิ หันเดินเหมือนจะมีเรื่อง ไม่ต้องมอง
ก็หน้าตามันเป็นอย่างนั้นเอง
อ่ะ
อ่ะ
ประกาศยอดเป็นภาษาไทย
นะครับยอดรวมทั้งหมด 6,906 บาท 6906 100 คูณ 100 อนุโมทนาสาธุพร้อมกันครับสาธุ
เนี่ย100 คูณ 100อย่างนี้เลย
ทำไม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกวัดก็ได้อีกเลข
<laughs>
กว่าจะครบถึงงวดมันกูก็ตั้งหลายเลข <laughs> อ่ะเท้าก่อนเท้าก่อน
อะไร กูเรียกเสียง กูยังไม่ได้ถอนด้วยมาเล่นในวัดไม่มีถอนสักนิดกู
ตอนแรกคิดว่างานบ้านเจ้าภาพก็คงใจดีแหละสักหลังสองหลังกลมสองกลม มาถึงเลี้ยวเข้าวัดน้ำตาไหลเลย
ทำไม
ยังไม่ได้ถอน <laughs> อ่ะอีกนิดหนึ่งสิพ่อ แบบเพราะเพราะ ละเสียงดังกังวาน แนว
พบกันอีกแล้วนายจ๋า
สิบนิ้วก้มกราบ คุณยายคุณตา
อย่าด่วนทำหน้า ห่างเหิน
อาสิบนิ้วโชเชงผมขอก้มลงกราบ
ละสิบมานิ้วน้องปูด ขอก้มลงกราบ
ขอให้ แฟนคลับจงเจริญ
เด้อแม่เด้อ
นะครับผมกราบขอบพระคุณครับไปทางด้านทีมงานคณะเจ้าภาพขอบพระคุณทางด้านคณะกรรมการขอบพระคุณ แฟนคลับ FC ทุกท่านที่นั่งให้แรงเชียร์แรงใจนะเจีย เยอะเฮ้ยเยอะ ไอ้นี่ลืมแน่นอนเลย
เดี๋ยว
ไปจอด
เดี๋ยว
จอดจานจอดนิ่งๆทำไมอ่ะ
กูไม่ได้ลืม ไอ้นี่ลูกเต้นเหมือนจะห้าเรื่องตีกู มันเต้นอย่างงี้ฮะเหมือนจะตีกูเลย
ดีแล้วดีแล้วมันไม่มาเมื่อคืนรำวงเขาด้วย อ่ะเดี๋ยวรับรางวัลออนไลน์สักครู่นะขออนุญาตนะครับ
เอารับรางวัลออนไลน์วันนี้กูก็ลืมแม็กด้วยแหละหมดแต่ตกใจมึงเลย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่เก๋อำเภอโนนสุวรรณด้วยนะฮะ
ขอบพระคุณ นะครับ
ให้ออนไลน์
ออนไลน์
พูดปุ๊บได้ปั๊บอู้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ป๊าด งามแท้ๆงามมาก
โอ้
สงสัยสาวรำวงเมื่อคืนหลงเหลืออยู่
บอแมนสาวรำวง
ยัง
อันนี้สำเพ็งใหญ่เมืองปัก
รำวงเมื่อคืนก็มีแต่สาวๆด้วย พอดีเวทีว่างเมื่อคืนเขามาตั้งแต่เมื่อวานมาเต้นรำวง ก็บอกว่ามีแต่สาวๆถ่ายรูปให้ก็ดูมีแต่รุ่นแม่ครัว
สงสัยซุ่มนี่มั้งไม่ครัวเนี่ย
ไม่รู้แล้วก็ใส่กระโปรงเต้นกูก็ดูเขาก็ถ่ายวิดีโอส่งแชทกลุ่ม <laughs> ก็ว่าเดี๋ยวคืนนี้ก็เจอรุ่นนี้แหละมึง